สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะพาไปดูวิธีทำข้าวหลามแบบบ้านๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราไปหากระบอกไม้ไผ่มาในลักษณะนี้นะคะ จะเป็นกระบอกเล็กหรือกระบอกใหญ่ก็ได้นะคะ จากนั้นให้เรานำมาเลื่อยในลักษณะนี้ค่ะ ให้ด้านหนึ่งมีข้อติดนะคะ อีกด้านหนึ่งจะไม่มีข้อติด โอเคค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ เราจะใช้ต้นของสาคูนะคะ ทางภาคใต้มีเยอะมากเลยค่ะ เราจะปอกเปลือกในลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆเลาะออกทีละเล็กทีละเล็กนะคะ เพื่อให้มันพอดีกับปากกระบอกที่เราตัดกันค่ะ ให้นำมาวัดในลักษณะนี้นะคะ เมื่อพอดีแล้วเราก็ตัดส่วนเกินออกได้เลยค่ะ นี่เราจะได้แบบนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะซาวข้าวเหนียวนะคะ ซาว 2-3 น้ำนะคะ ให้ข้าวเหนียวสะอาดเลยนะคะ
แค่นี้ไม่ตีเดียว
ให้เราทำในลักษณะนี้นะคะ 2-3 ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำข้าวเหนียวนะคะ ขึ้นมาผึ่งในตะกร้าในลักษณะนี้ค่ะ ผึ่งให้ข้าวเหนียวแห้งนะคะ เมื่อข้าวเหนียวของเราแห้งสะเด็ดน้ำดีเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากรอกข้าวเหนียวลงใส่กระบอกในลักษณะนี้เลยค่ะ โดยไม่ต้องกระทุ้งกระบอกนะคะ มันจะทำให้ข้าวเหนียวของเราไม่สุกค่ะ จากนั้นนะคะ เป็นการใส่น้ำกะทิลงไปในกระบอกนะคะ อัตราส่วนของน้ำกะทินะคะ มีน้ำกะทิคั้น 1 กิโลกรัมนะคะ น้ำตาลทราย 300 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา หรือว่าใครชอบเค็มชอบหวานสามารถเติมเพิ่มได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่น้ำกะทิให้ท่วมข้าวเหนียวที่เราใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะจะเป็นการอุดปากกระบอกนะคะ เพื่อเวลากะทิเดือดมันจะได้ไม่ไหลออกนะคะ ให้เรานำใบเตยมาลองในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เอาสาคูมาอุดใส่ได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 กระบอก ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการเผาข้าวหลามนะคะ นี่จะเผาแบบดั้งเดิมโบราณเลยนะคะ โดยการที่เราเอากระบอกข้าวหลามที่เราอุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำเรียบร้อยแล้วมาเรียงกันในลักษณะนี้เลยค่ะ นี่เราจะทำกันในลักษณะนี้เลยนะคะ เมื่อข้าวหลามของเราข้างหนึ่งพอเริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะทำการพลิกค่ะ พลิกเพื่อให้อีกข้างหนึ่งสุกนะคะ ให้มันสุกรอบๆกระบอกเลย ในขั้นตอนการพลิกกระบอกนะคะ อาจจะต้องใช้ตัวช่วยด้วยนะคะ จะเป็นที่คีบแล้วก็จะเป็นผ้าค่ะในลักษณะนี้เลย นี่น้ำกะทิของเราเริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคน เมื่อน้ำกะทิของเราเดือดแล้วนะคะ ข้าวหลามของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน นี่ตอนนี้นะคะจะเป็นข้าวหลามที่สุกแล้วนะคะ เรามาลองปอกเปลือกกันเลยดีกว่า เราจะค่อยๆเลาะเปลือกทีละเล็กทีละเล็กนะคะ บางๆไม่ต้องหนามาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าข้าวหลามของเราที่เสร็จเรียบร้อยแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอ้โฮ ว้าว น่ากินมากๆเลย ข้าวเหนียวเป็นเม็ดๆเลยค่ะทุกคน นี่ สีสันน่ากินด้วย รสชาติมันก็จะหวานๆมันๆหน่อยนะคะ ใครชอบหวานก็เติมหวานได้เลยนะคะ ใครชอบเค็มก็เติมเค็มเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ